สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนปริญญาโทอย่างไรให้จบด้วยความราบรื่นนะครับ การเรียนในที่นี้ก็หมายถึงในประเทศญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันที่จริงแล้วจะพูดว่าเป็น scope ของในประเทศญี่ปุ่นมันก็อาจจะยังกว้างนะ มันก็แล้วแต่ว่าเอ่อใครเรียนกับ field ไหนนะทางทางด้านสายไหนทางด้านวิศวะ หรือว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่าทางด้านศิลป์ต่างๆ อะไรพวกเนี้ยสังคมอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปในในเรื่องของ culture ในการเรียนหรือว่าการทำงานวิจัยอะไรต่างๆนะครับ แต่คราวนี้หนุ่ยก็จะพูดในประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันนะ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นแนวทางสำหรับบางคนที่อยากจะมาเรียนต่อทางด้านสายวิศวกรรมศาสตร์อันที่จริงก็แบบมันก็มีหลายคนที่มีเคสที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ว่าเราควรจะทำตัวอย่างไร เราควรจะมาเรียน มาเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับตัวมากไหมกับการเรียนปริญญาตรีอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนสมัยก่อนเนี่ยถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปตอนปริญญาตรีเนี่ยปี หนึ่ง สอง สาม ที่หนุ่ยเคยเรียนตอนนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นการเลกเชอร์เป็นการอะไรเสียส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งหนุ่ยก็ชอบมากๆเลยนะหนุ่ยชอบการเรียนแบบนั้นแล้วก็เราเหมือนเหมือนเรียนไปแล้วก็ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากอะแล้วก็มันก็จะมีอิสระในการทำอะไรต่างๆในเวลาว่างพอสมควร ถึงแม้ว่ามันจะมีการบ้านมีอะไรที่แบบเด็กนักศึกษาหลายคนเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะมีบ่นกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าแบบเราก็ชอบอะเหมือนมีความ challenge แบบเป็นด่านแต่ละด่านต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนปีสี่อืมอันเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเข้าใกล้ความปริเป็นปริญญาโทมากกว่า ก็คือแบบเราจะต้องมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของงาน project จบใช่ไหม Senior Project อะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือ research อันหนึ่งนี่แหละนะครับที่เราก็เอางานเนี่ยมาอ่านเราต้องอ่าน paper นะเป็นการเริ่มต้นในการอ่าน paper อ่านงานวิจัย แล้วก็เอาหยิบยกนะหยิบยกในส่วนของความรู้ศาสตร์ทางด้านต่างๆ มารวมหรือว่ามาคิดสิ่งใหม่ๆที่ให้มันเกิดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะออกมาเป็น project สุดท้ายของเรานะตอนนั้นเนี่ยก็เอ่อแน่นอนว่าแต่ละในชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ใช่แบบการ challenge ไปในแต่ละวันแล้วแต่ว่ามันก็จะเริ่มเป็นการที่เราจะทำ project ตรงนั้นโดยที่ต้องต้องดูเลยอะว่าเอ่อเราวันนี้เราทำอะไรไปบ้างเมื่อวานเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบวันสมมุติว่าจะไปอัปเดตกับอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องมีอัปเดตแต่ละสัปดาห์อะไรงี้ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะสองสัปดาห์ทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องมีนัดหมายมีต้องมีพูดคุยกับอาจารย์อะไรงี้อืมมันก็จะอารมณ์ประมาณว่าโอเคครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องอะไรกันไปวันนี้เราจะคุยใน topic อะไรที่ต่อยอดจากเรื่องราวที่แล้วแล้วก็เอ่อเราเราก็อัปเดตงานที่เราทำไปแล้วก็อ่าบอก future plan หรือว่าแผนในอนาคตว่าต่อไปเราจะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เป็นการ discuss กันกับอาจารย์อะไรอย่างงี้ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับปริญญาโทมากๆนะครับก็ถ้าเป็นไปได้อะก็แนะนำว่าการที่จะจบแบบราบรื่นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะก็คือเข้าไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเราเยอะๆนะครับว่าเอ่อตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างก็อัปเดตนะอาจารย์หลายท่านก็มักจะมีเหมือน schedule อยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์หลายท่านก็จะมีความ ยุ่งมากๆนะครับ มีงานอะไรต่างๆเยอะมากๆ ดังนั้นอาจารย์ท่านก็จะจัด schedule อยู่แล้วว่า โอเค ในช่วงเวลานี้นะให้เด็กเข้ามาพบได้อะไรเงี้ย โดยที่อาจจะมีตารางเลยว่า แต่ละคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลำดับเป็นอะไรอย่างไรนะครับ ก็เข้ามา เข้ามาคุยในแต่ละช่วงเวลาอะไรอย่างงี้ อย่างของหนุ่ยเนี่ย อาจารย์หนุ่ยเนี่ยก็คือเซตเลยทุก week นะครับ ทุก week เมื่อก่อนนี้อาจจะแบบหลายครั้งต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำ แบบอาจจะ สาม ครั้ง ห้า ครั้ง แบบจันทร์ถึงศุกร์นี่ meeting meeting กันทุกวันเลยกับอาจารย์อะไรอย่างงี้ก็มีนะฮะ แต่ว่าพอ พอในช่วงหลังๆเนี่ยด้วยความที่ภารกิจอะไรต่างๆของอาจารย์เยอะมากขึ้น เราก็อัปเดตกับอาจารย์ week by week นะครับ week by week แต่ week week by week นี่ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะ เพราะบางทีแบบเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า เออ บางทีงานมันยังไม่ไปถึงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องอัปเดตแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันข้อ ข้อเสียก็คือมันก็ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยในการทำอะไรต่างๆ แต่ว่าพอหลังจากนั้นมันก็เริ่มชินแล้ว อ่ะ มันก็เริ่มโอเค เราก็ปรับตัวได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้อดีเนี่ยก็คืองานของเราเนี่ยมันจะแบบ เราจะเห็น progress ของงานเราชัดมากอะว่าสัปดาห์นี้ทำไปถึงไหนแล้ว สัปดาห์นี้ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็มีแพลนชัดเจน มี direction ชัดเจน คือเราเริ่มทำให้มันเคลียร์ได้มากขึ้น ในส่วนของช่วงแรกๆเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ช่วงแรกๆด้วยซ้ำไป อาจจะช่วงแรกจนถึงช่วงกลางเนี่ย หนุ่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหากับการที่จะอัปเดตกับอาจารย์อยู่พอสมควร เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าเป้าหมายของการทำ weekly meeting เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือดีกับตัวเรานะ ทำให้เรามีความชัดเจนในเรื่องต่างๆ บางทีอาจารย์เนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างที่จะคอมเมนต์เยอะเลยแหละ ว่าแบบถ้าหากว่าเราไปใน direction ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย เหมือนกับว่าเป้าหมายในการทำงานในอนาคตมันแบบดูแปลกๆอะไรเงี้ย อาจารย์เขาก็จะเริ่มแบบ อืม มีความ strict มากขึ้นนะ ซึ่งไอ้จุดเนี้ยมันก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรา เรา เราก็ได้มองเห็นแล้วก็เราก็ได้ปรับตัวมากขึ้นใน ในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย จนในกระทั่ง เอ่อ วันหนึ่งที่หนุ่ยเคยคิดว่างานเรามันค่อนข้างที่จะช้า หรือว่างานเรามันไม่ไปถึงเป้าในที่เราตั้งไว้ตอนแรกอะ เออ เราก็คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรหรือเปล่า แต่อันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่า สิ่งที่ควรที่จะเป็นประเด็นก็คือเราอะได้รับการ เรา เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เราทำลงไปนะครับ อย่างเช่นได้ความรู้ใหม่ไหม หรือได้ทักษะในการทำงานอะไรที่มันเป็นนักวิจัยมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้หนุ่ยคิดว่ามันเป็นเป้าหมายของอาจารย์หลายๆท่านมากกว่านะครับ ในเรื่องของเป้าหมายในการฝึกแล้วก็พัฒนา skill ของตัวเอง แต่ว่าเป้าหมายที่แบบว่ามันไกลมาก อย่างเช่น ไอ้งานเนี้ยมีการพัฒนา สมมุติว่าต้องพัฒนา คือเราอะคาดการณ์ว่าเราควรที่จะพัฒนาได้ถึงระดับ สิบ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปถึง สิบ ได้จริงๆ แต่ว่า แต่ว่าความเข้าใจในระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเนี่ย มัน มันไม่ มันหลวมหรือว่ามันไม่ ไม่แน่นพออะไรเงี้ย เวลาเราเอา เอาสิ่งเนี้ยไปอธิบายให้กับคนอื่นน่ะ มันก็จะค่อนข้างที่จะหลวมใช่ไหมครับทุกคน อืม ใน ในสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยจะเป็นเหมือนแบบว่ามันเป็น invention ที่ไม่ใช่ innovation น่ะ เออ มันเป็นสิ่งที่เราไป เอ่อ พูดกับคนอื่นยาก แล้วก็พอเวลานั้นคนก็จะไม่ซื้อ และไม่ ไม่เอาไปใช้อะทุกคน เออ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะต้องมีการฝึกฝนนี่แหละ มันคือเรื่องของงานวิจัยในการฝึกปริญญาโท ก็หมั่นอัปเดตกับอาจารย์อย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีอะไร สมมุติว่าเรามีปัญหาเรารู้สึกว่าตอนนี้งานมันเครียดหรือว่ามันกดดันเกินไปบอกอาจารย์ตรงๆนะครับ พอบอกอาจารย์ตรงๆปุ๊บ เราก็เหมือนเรากับอาจารย์จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น มีอะไรให้พูดออกไปเลยครับ แล้วก็ เอ่อ พอมันมีความเข้าใจมากขึ้นเนี่ย มันก็จะมีการปรับตัวอะไรบางอย่าง แล้วก็นำ นำทางไปสู่การจบงานในตรงนั้นได้นะครับ ก็ อย่างตัวหนุ่ยเองเนี่ย ก็ตอนแรกคิดว่า โห เราคงต้องทำการทดลองไปจนสุดทางเลยอะ จนแบบ จนจะ present จนเขียน thesis อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่าหนุ่ยก็ทำงานอะไรต่างๆ เสร็จตามที่อาจารย์เขาคิดว่าเราพอสมควรแล้ว อะไรเงี้ย แบบว่าสมควรที่จะสามารถที่จะจบได้แล้วอะ ก็จะใช้ ก็เหลือเวลาประมาณแบบเทอมหนึ่ง เทอมใหญ่เต็มๆเลย อะไรเงี้ย ในการที่จะเตรียมตัวเขียน thesis หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเทอมใหญ่ๆนั้น ด้วย เนื่อง เนื่องด้วยว่าหนุ่ยเนี่ยก็ต้องเข้าไปในสู่ด็อกเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็คือไปเรียนปริญญาเอกอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีโอกาสในการที่จะเตรียมความพร้อมในส่วนของงานวิจัยของปริญญาเอกไปด้วยเลย อะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ที่คิดว่า เป็น เป็นอะไรที่อาจารย์หลายท่านก็อาจจะ อาจจะมีแนว แนว แนวทางในประมาณนี้นะครับ ยังมีเพื่อนอยู่คนนึงที่เขาจบไปแล้ว แล้วเขาจะทำงานแน่นอน ตอนนี้เขามี เขามีบริษัทที่รับเขาทำงานแน่นอนแล้วนะ เอ่อ เนี่ยล่าสุดอาจจะก็ weekly meeting กันกับอาจารย์แล้วเหมือนอาจารย์เขาก็บอกว่า you อะ เอ่อ สามารถที่จะ แบบจบงานได้แล้วนะ หลังจากนี้ก็แบบทำทดลองสนุกๆแบบที่ ที่อยากจะทำก็ได้อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นที่จะต้องค้นหา mechanism ข้างในแล้ว เพราะว่าเหมือนเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะมองหา mechanism ที่ ที่แบบเป็นสิ่งใหม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เพื่อนรู้สึกแบบโล่งใจ แล้วก็มีเวลาในการเขียน thesis เนี่ยคล้ายๆหนุ่ยเลย แบบมีเวลาเทอมนึงเทอมใหญ่ๆอะไรเงี้ย เออ ก็เนี่ยทุกคนก็ลอง ลองไปปรับดูนะครับ การพูดคุยกับอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็พอถ้าหากว่าพบคุย พบพูดคุยบ่อยๆ หรือว่าอัปเดตบ่อยๆ เห็น progress ตัวเองบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราพัฒนา skill ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็พอพัฒนา skill ต่างๆไปได้ด้วยดี skill ตรงนั้นแหละเป็นสิ่งที่อาจารย์หลายท่านมองหา แต่ว่าก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองศึกษา environment ของ ของ lab นั้นดูนะครับ ศึกษาสภาพแวดล้อมของ lab นั้นดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ โอเค ถ้าหากว่าใครอยากจะ เอ่อ ถามหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมก็หน้าไมค์หลังไมค์มาได้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ